โอเค ผมเดย์นะครับ เดย์ไทเทเนียมครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Underrated นะครับของ Under Arm นะครับ ทำไมพิเศษยังไงก็คือDJ B กับ DJ Top ก็ทำอัลบั้มแล้วก็รวบรวมกับน้องๆหลายคนเลยนะครับ ที่มาแรปแล้วก็มาอยู่ในอัลบั้มนี้อัลบั้มพิเศษมาก ชื่อว่า Underrated นะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับ
งานนี้นะครับเป็นงานอัลบั้ม launch นะครับของ Under Armour นะครับ 5x5 นะครับเป็น Underground อัลบั้มนะครับ Underground Volume 1 นะครับงานนี้จัดขึ้นที่ Lower นะครับทองหล่อนะครับผม
DJ TOB ครับ ใช้คำว่าเป็นกระดูกสันหลังของงานนี้
ตัวตึงตัวตึง
มีคำถามเยอะแยะมากมาย มันเริ่มมาได้ยังไงพี่โปรเจกต์เนี้ย
มันเริ่มมาจากที่ผมมีโอกาสที่ไปเปิดเพลงให้ Under Armour ครับ แบรนด์นี้เขาก็เลยทำเป็น Basketball Festival ผมก็เลยแบบ เฮ้ย คือมันควรจะมี soundtrack ที่มันถูกต้องไหม เพราะว่า basketball culture กับเพลง hip hop อะคือเอาจริงๆมันคืออยู่ด้วยกันมาอยู่แล้วก็เลยแบบโอเค เราจะไปใช้เพลงฝรั่งทำไมทำไมเราไม่ทำเพลงของเราขึ้นมาเองอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าดึงโปรดิวเซอร์ DJB มาช่วยผม produce เพราะฉะนั้นคือตอนเนี้ยผมเลยไปหาตัวแสบๆใน Underground ที่แบบว่าคนยังไม่ค่อยได้รู้จักครับ ก็เลยแบบว่าเอามาทำเพลงว่าคนที่ผมเลือกมามันมีของอยู่แล้วล่ะ
เย้วันนี้เราอยู่กับ Coolkidsth ครับผม
แล้วก็อยู่กับ
เค้กเลดครับ
แล้วก็พีซิกนะครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย
อยู่กับสลันนะครับผมแล้วก็พี่ชายผมพี่คอปครับผม
โยโจโจ กินอาโกโก้ไม่ใช่โตโน่ไม่โรงแรมโยโย่หรือเซโลโซโดจะมาโซโล่
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับ วันนี้งานเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงแต่ผมมาสัมภาษณ์ที่ในห้องน้ำอยากรู้มากเลยแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับผม
ถือว่าครับผม
งานที่หนึ่ง
ลิสนึงปาตึงคัสดึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเราอยู่กับชุนเวนจากชลบุรีโฟนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้พี่ชุนครับผมเราอยากรู้ว่างานที่มาเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
บรรยากาศดีฮะ Under Armour ครับผม
งานนี้มันพิเศษยังไง งานนี้มันเท่ไง มันรวมตัวคนเท่ครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตรง 2P นะสลัน P6 KA โอ้แต่ละคนพัทยาบอยอย่างนี้ชุนเวนแซมบักศิลปินมากหน้าหลายตาเลยครับรับรองว่างานนี้โคตรเท่ก็เลยต้องมา
อยากให้น้าบอกทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับงานนี้
สี่พยางค์ครับ Under Armour ครับ
นี่
Yeah.